มาเบิ่งโรงงานผลิตโต๊ะครับผม ตอนนี้ได้ออเดอร์โต๊ะไม้มาประมาณสี่โตนะครับ สี่โต ตัวนี้ที่เราเห็นนะครับผมก็จะเป็นโครงเอาไว้วางแผ่นไม้นะครับผม อ้าว อย่าเพิ่งงง อย่าเพิ่งสงสัยครับ นี่มันจะเป็นคู่แบบนี้นะครับผม นี่คือขาโต๊ะครับ ความสูงของโต๊ะอยู่ที่ 75 เซนติเมตรนะครับผม รวมท็อปแล้วไม่เกิน 80 เซน ตัวนี้เป็นขนาดมาตรฐานของคนเฮาที่เอาไว้นั่งกินข้าวกินหยังเนาะครับเนาะ ความสูงของโต๊ะสิแตกต่างกันไปตามการใช้งานนะครับ นี่โต๊ะ ฮ้อนบ่เนาะ เดี๋ยวลองจับเบิ่ง บ่ฮ้อน โอ้ บ่ได้ บ่ได้ นี่โต๊ะชุดหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นขาสี่เหลี่ยม แล้วก็ใส่เหล็ก 1 นิ้วนะครับผม ในการเฮ็ดให้มันสวยงามนะครับผม จากเดิมเป็นแค่กรอบสี่เหลี่ยมธรรมดา เห็นบ่ ใส่ตัวนี้เข้าไป ดูมี texture ดูดีมีราคา หรูหราหมาเห่าไปเลย นี่ นี่ ช่างหอยครับ หัวหน้างาน หัวหน้าใหญ่ กำลังจะเอาไปเชื่อมครับ ปั๊บ นะครับ โอ้ สวยงาม ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้เสร็จแล้ว สิมีจุดเชื่อมน็อตนะครับ สิมีจุดเชื่อมน็อต หรือว่าจุดใส่น็อต จุดยึดอยู่นี่นะครับ กำลังไล่เฮ็ดครับผม โอ้ หลายนะครับ ออเดอร์เข้าหลายแฮง เบ้ย สี่โตนะครับ นี่เป็นชุดเก้าอี้นะครับ ที่เราเห็นเป็นชุดเก้าอี้นั่งความสูง 45 เซนนะครับ ชุดเก้าอี้ความสูง 45 เซน นี่ เป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวต้องลองไปเอาโต๊ะมาลองขึ้นนั่งเบิ่งมันสิคือบ่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วสิเห็นความงามนะครับ ตอนนี้ยังเป็นสีที่ยังเป็นเหล็กกัลวาไนซ์อยู่นะครับ ยังเป็นเหล็กกัลวาไนซ์อยู่ ยังไม่ดุดันนะครับ ถ้ามันกลายเป็นสีดำตอนใดตอนนั้นแหละครับผม มันจะงาม ตัวนี้ช่างกำลังแฟบเหล็กนะครับ ช่างกำลังแฟบเหล็ก ตัวนี้ทำเหล็กฉาก เหล็กฉากเอาไว้ยึดตัวโต๊ะกับไม้นะครับ แล้วก็เขาก็ใส่น็อตสกรูในการจับยึดไม้กับโต๊ะเข้าหากันนะครับ เอา รอติดตามผลกันว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เอาเบิดซุอย่าง จังหวะนี้อิหยังได้เงิน <laughs> เฮ็ดใช้พร้อมนะครับผม เฮ็ดขายพร้อมนะครับ นี่ โรงงานเล็กๆ ย่อมๆ นะครับ ตอนหาเงินนี่สุดจัดเลย แหม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเป็นช็อตเป็นช็อตไปเรื่อยๆ นะครับ ว่าความคืบหน้าเป็นจั่งใดแน่ ตอนนี้เห็นกำลังขึ้นโครงเหล็กนะครับ อีก 2-3 มื้อน่าจะได้ขึ้นเป็นโต๊ะไม้ชุดใหญ่ขึ้นนะครับ เอา เจียกะเจียไป เจาะกะเจาะไปนะครับผม ครึกครื้นกันเลยทีเดียวนะครับ ทีมช่างสุดยอด เดี๋ยว เดี๋ยวจะถามหัวหน้าช่างเพิ่น เฮาสิเห็นโต๊ะตัวแรกได้มื้อใดนี่ <laughs> พี่หอย เราจะเห็นโต๊ะตัวแรกวันไหนนี่
น่าจะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ เอาละครับ มื้ออื่นสิได้เห็นแล้ว เดี๋ยวพี่น้อง
พรุ่งนี้ก็มะรืน
ไม่เกิน 2 วันนี่แหละ เอา ชุดแรกครับผม อันนี้ชุดไหนนี่ ชุดไอ้สามแผ่นนั่นนะ หรือว่าแผ่นใหญ่
อันนี้ตัวสามแผ่น
อันนี้สามแผ่นบ่ โอ้ ตัวสามแผ่นเป็นตางามใช่ปะ
กว้างเลย
อันนี้คือตัวชุดสามแผ่นนะครับ ผมว่าต้องได้เอาตัวนี้เข้าในบ้านแท้ๆ เลย สวยปานนี้ ช่างหอยนะครับ สุดยอด มืออาชีพเลยนะครับ งานละเอียด งานฝีมือ งานศิลปะครับผม ได้ เอา โอเคครับผม ไว้ส่ำนี้ก่อน อัปเดตการเฮ็ดงานของทีมงานนะครับผม โรงงานเราผลิตทุกอย่างเลย <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ